ตอนที่ 3 จิ่งเสาได้ยินเสียงลมหายใจของคนข้างกาย เปลี่ยนเป็นยืดยาวแล้ว ก็ค่อยๆกระเถิบร่างเข้าไปจุมพิตหน้าผากเขาเบาๆ ก่อนจะกอดเขาเข้ามาในอก แต่ก็กลัวจะทำให้เขาตกใจตื่น จึงได้แต่ปล่อยมันไป จิ่งเสานอนคิดบนเตียงว่าเหตุใดจู่ๆตนเองถึงได้ฟื้นกลับมามีชีวิตตอนอายุ19อีกครั้ง ทั้งที่ตอนนั้นกอดจวินชิงกระโดดลงหน้าผา หลังจากนั้นเบื้องหน้าก็มืดลง คิดอยู่นานก็คิดหาสาเหตุไม่ออก จึงเปลี่ยนมาเริ่มคิดว่าในรัชสมัยหงเจิ้งปีที่30เกิดอะไรขึ้นบ้าง ฤดูหนาวรัชสมัยหงเจิ้งปีที่12เขาขับไล่พวกชยงหนู และกลับมาพร้อมชัยชนะ โอรสมังกรเบิกบานแต่งตั้งเขาเป็นอ๋องทั้งที่เสด็จพี่ทั้งสองยังไม่ได้ถูกแต่งตั้ง ชั่วพริบตาทั้งราชสำนักก็วิพากษ์วิจารณ์กันวุ่นวาย กล่าวว่าฝ่าบาททรงมีพระทัยแต่งตั้งเขาเป็นรัชทายาท คาดไม่ถึงเพิ่งผ่านปีใหม่ไป มารดาเลี้ยงผู้นั้นของเขาก็บอกกับเขาว่า ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาไม่มีธรรมเนียมแต่งตั้งผู้ที่ยังไม่แต่งงานให้เป็นอ๋อง ดังนั้นจึงรีบเร่งจัดหาคู่แต่งงานให้เขา ซึ่งก็คือคุณชายรองของเป่ยเหวยโห จิ่งเสาและองค์ชายรองต่างก็ถือกำเนิดจากฮองเฮาองค์ก่อน เป็นบุตรชายภรรยาหลวงทายาทสายตรงอย่างแน่นอน ฮองเฮาองค์ปัจจุบันกลับให้เขาแต่งภรรยาชาย ตัดหนทางในอนาคตของเขา เขาย่อมไม่ยินยอม ยามนั้นจึงพลิกโต๊ะสะบัดแขนเสื้อจากไป ขณะกำลังไปกราบทูลเสด็จพ่อ ว่าฮองเฮาองค์ปัจจุบันมีเจตนาร้ายแอบแฝง ในการประชุมเช้าวันรุ่งขึ้น เสด็จพ่อกลับมีพระราชโองการลงมาต่อหน้าทุกคน ให้เขาแต่งงานในวันที่8เดือน3ไม่ให้โอกาสเขาได้ต่อต้านใดๆนับแต่นี้ไป เฉิงอ๋องก็เปลี่ยนจากผู้สืบทอดตัวเก่งที่โอหังมากอำนาจ กลายเป็นลูกช้างที่ถูกทอดทิ้ง บิดาไม่รักมารดาไม่ถนอม เขาหัวเราะเย้ยหยันตนเองในความมืด ลูกชัง ที่ถูกกลืนกิน จู่ๆก็ได้พลิกกระดานใหม่อีกครั้ง กลายเป็นกระบวนท่าสังหารลับ ใครแพ้ใครชนะก็ยังไม่แน่หรอก วันต่อมาแม้บอกว่าสามารถรอไปถวายพระพรหลังจากเข้าประชุมเช้าเสร็จได้ แต่ก็ยังมีมารยาทพิธีตามธรรมเนียมที่ต้องทำอยู่ จึงนอนได้ไม่นานเท่าไหร่ ท่านอ๋อง พระชายาสมควรตื่นได้แล้วเพคะ จื้อซีเคาะประตูห้องชั้นใน รออยู่ข้างนอก หมู่หานจางที่หลับไม่ลึกสะดุ้งตื่นทันที ร้องสั่งไปด้านนอกประโยคหนึ่งแล้วค่อยสะกิดจิงเสาเบาๆท่านอ๋องตื่นเถอะ หืม จิงเสาลืมตาขึ้นมาอย่างงงๆครั้นเห็นใบหน้าคุ้นเคยใบหน้าที่มองเห็นทุกครั้งเมื่อลืมตาขึ้นมาในคุก มีอะไรหรือ ควรลุกได้แล้ว ข้าน้อย อยากลงไปสวมกางเกงตัวในก่อน หมู่หานจางเม้มปากน้อยๆ เมื่อคืนคนผู้นี้บังคับใส่ยาให้เขา จากนั้นก็มานอนอยู่ด้านนอก ทำเอาของหมดปัญญาลงไปหยิบกางเกงตัวในตลอดทั้งคืน จิ่งเสางงงวยอยู่ครู่หนึ่งถึงค่อยมีปฏิกิริยาตอบสนองว่าที่นี่ไม่ใช่คุกเป็นห้องหอของเขา อ้อข้าสับเพ่าไป นึกได้ว่าภรรยาหมาดๆของตนขอกางเกงจากตน จิ่งเสาก็ลุกนั่งทันควัน ยื่นมือหยิบกางเกงตัวในใหม่บนราวแขวนผ้าส่งให้เขาโดยดี หมู่หานจางรับกางเกงมา แต่กลับพบว่าคนผู้นั้นยังจ้องตนเองอยู่ จึงต้องสวมกางเกงในผ้าห่มแทน ไม่ได้รับคำชมแล้วยังถูกมองว่าเป็นจอมรามก จิ่งเสาที่สู้ศึกอยู่ในสนามรบมานานปีจนไม่รู้ว่าการขอคำชมเป็นอย่างไรจึงได้แต่เกาจมูกเบาๆอย่างกระอักกระอ่วน ขอแสดงความยินดีกับท่านอ๋องและพระชายา บ่าวตัวฝูขอคารวะพระชายา ผู้ที่เข้ามาในห้องก่อนคือขันทีตัวอ้วน หน้ากลมตัวฝู และเป็นขันทีพ่อบ้านใหญ่แห่งวังเฉิงอ๋อง เขายิ้มหยีตาคุกเข่าคารวะหมู่หานจาง หมู่หานจางได้รับการคารวะเช่นนี้ ก็มอบถุงใบเล็กที่เตรียมไว้ก่อนแล้วให้เขา ตัวกงกงเชิญลุกขึ้นเถอะ ตัวฝูคือขันทีเก่าแก่ที่ดูแลจิ่งเสามาตั้งแต่เด็ก หมู่หานจางย่อมไม่สามารถดูแคลนเขา ตัวฝูรับไปพร้อมรอยยิ้มพิมตา จากนั้นก็เป็นจื่อซี สาวใช้ใหญ่ประจำเรือนนอน กับเหมิงชีเหมี่ยวซีสาวใช้ประจำตัวจิงเสา ครานี้หมู่หานจางรับการคารวะทั้งหมดโดยไม่เกรงใจ พร้อมกับมอบก้อนทองเล็กๆให้เป็นรางวัล จิงเสามองพลางรอบพยักหน้า นึกในใจว่าจวินชวินเติบโตในบ้านขุนนางใหญ่ แม้เป็นบุตรชายอนุแต่วิธีรับมือกับข้ารับใช้ กลับไม่ขาดตกบกพร่อง จึงไม่คิดเอ่ยปากให้มากความ สาวใช้ติดตามทั้งสองของหมู่หานจางก็เข้ามาคารวะจิงเสาเช่นกัน หลันเสวียนเป็นพวกพูดไม่เก่ง ได้แต่พูดทื่อๆว่า คารวะท่านอ๋อง ประโยคเดียวก็ไม่มีคำพูดต่อจากนั้นแล้ว หลันถิงขี้ขลาดก้มหน้ากล่าวคำอวยพรติดๆขัดๆประโยคหนึ่ง ร่างกายออกจะสั่นเทาอยู่บ้าง เหมิงซีเห็นท่าทางของสาวใช้ทั้งสองก็บุ้ยปากพยักพเยิน ไปทางเหมี่ยวซี นึกในใจว่าเป็นเพราะบุตรอนุดังคาด แม้แต่สาวใช้ก็อ่อนต่อโรค ครั้นมองไปทางจื้อซีกลับถูกจื้อซีถลึงตาใส่ ถึงได้ก้มหน้าลงไม่กล้ามากเรื่องอีกในยามนี้ หมู่หานจางเพียงมองสาวใช้ทั้งสองของตนเรียบๆในตาสงบนิ่งมองอารมณ์ไม่ออก ก่อนแต่งออกมา หูหยิมเป่ยเหวยโห บอกว่าสาวใช้ประจำตัวเขาล้วนอายุมากแล้ว อยู่ข้างกายเขามีแต่จะทำให้คนสงสัยโดยไร้สาเหตุ จึงอนุญาตเพียงให้พวกเขาพาสองสาวใช้พวกนี้มาด้วยเท่านั้น จิ่งเสารอบขมวดคิ้วเล็กน้อย สาวใช้สองคนนี้แค่มองก็รู้ว่าไม่เหมือนคนที่อยู่ข้างกายหมู่หานจางมานานปีดูท่าต้องหาคนใช้การได้สักสองสามคน มาให้ถึงจะใช้ได้ ตัวฝู ประเดี๋ยวหาบ่าวรับใช้สักคนกับองครักษ์สองคนมาให้พระชายาด้วย เป็นบ่าวสะเพ้าไปแล้วจะจัดการในวันนี้พะยะค่ะ ตัวฝูรีบกล่าวขออภัย พระชายาเป็นบุรุษสามารถมีบ่าวรับใช้ประจำตัวและองครักษ์ติดตามได้ เพียงแต่บ้านสามีส่วนใหญ่ล้วนไม่ใส่ใจกับเรื่องนี้ ท่านอ๋องกระชับเช่นนี้เห็นได้ว่ามีใจต่อพระชายาแล้วจริงๆหมู่หานจางได้ยินคำพูดนี้ อารมณ์ที่สงบนิ่งก็ขยับไหวเล็กน้อย ลุกขึ้นคารวะ ขอบคุณท่านอ๋อง บ่าวรับใช้ประจำตัวกับองครักษ์ก็หมายความว่า อนุญาตให้เขาเข้าออกไปข้างนอกได้ในยามปกติ เรื่องนี้สำหรับเขาในตอนนี้แล้วนับเป็นการมอบฐานไม้กลางหิมะจริงๆ จิ่งเสาเห็นแววตาตกตะลึงดีใจในดวงตาของอีกฝ่ายก็รู้สึกปวดหัวใจ รีบยื่นมือไปประคองเขา เดิมก็เป็นเรื่องสมควรอยู่แล้วขอบคุณอะไร วันรุ่งขึ้นหลังแต่งงานต้องไปถวายพระพรฮ่องเต้และฮองเฮา องค์ชายรวมทั้งพระสนมต้องใส่ชุดราชสำนัก ยามนี้จิ่งเสาได้รับบรรดาศักดิ์อ๋องระดับของชุดราชสำนักย่อมสูงกว่าหนึ่งขั้น ในราชวงศ์เฉิน ชุดราชสำนักของขุนนางชั้นสามชั้นเอกขึ้นไปเป็นสีม่วง ขององค์ชายเป็นสีเหลืองเข้ม ของรัชทายาทเป็นสีเหลืองอมส้ม ชินอ๋องเป็นสีขาวพระจันทร์ ชินอ๋องคือบรรดาศักดิ์ที่จักรพรรดิแต่งตั้งให้แก่โอรส พระเชษฐา พระอนุชา คนในราชกุล หรือข่านแห่งมองโก เป็นบรรดาศักดิ์ชั้นยศสูงสุดรองจากรัชทายาท หมู่หานจางในยามนี้คือชายาชินอ๋อง ที่ได้รับบันทึกชื่อเข้าสารบรรพชนของราชวงศ์ มียศเป็นหูหญิงขั้นหนึ่งชั้นเอก แต่เนื่องจากเขาเป็นบุรุษไม่สามารถสวมชุดบรรดาศักดิ์ของสตรีได้ ดังนั้นชุดราชสำนักของเขาจึงเป็นสีม่วง แต่รูปแบบชุดกลับคล้ายคลึงชุดขององค์ชาย หมู่หานจางปีนี้อายุ20 ปี ทำพิธีสวมหมวกไปแล้ว ดังนั้นหลันถิงจึงกัดมงกุฎครอบผมม่วงทองเข้าคู่กับชุดราชสำนักให้เขา ส่วนจิงเสาแม้ยังไม่ถึง20แต่เนื่องจากเขามีบรรดาศักดิ์เป็นอ๋องแล้ว ดังนั้นจึงสามารถสวมมงกุฎครอบผมมังกรเงิน5 เล็บได้ มงกุฎม่วงทองนั้นไม่เหมือนมงกุฎประดับศีรษะทั่วไป หลันถิงไม่เคยเห็นมงกุฎนี้มาก่อน ไม่ว่ากัดอย่างไรก็กัดไม่อยู่ นางร้อนรนเหงื่อแตก แต่ก็ยังไม่ยินยอมขอความช่วยเหลือจากพวกจือซี ด้วยเกรงว่าจะเผยความอ่อนต่อโรคของพวกนาง ทำให้คุณชายขายหน้า จิ่งเสามองสาวใช้คนนั้นคราหนึ่ง ก็เดินหน้าส่งสัญญาณให้นางส่งมงกุฎให้เขา จากนั้นแกะมงกุฎอย่างคุ้นเคย วันแต่งงานย่อมต้องให้สามีสวมมงกุฎให้เจ้า ในราชวงศ์ก่อน มีธรรมเนียมสามีแต้มบุปผาเหลืองให้เจ้าสาวในเช้าวันแรกหลังแต่งงาน เพื่อปลอบประโลมภรรยาที่จิตใจไม่สงบ เนื่องจากต้องไปคารวะบิดามารดาของสามี แต่ว่ายามนี้ไม่นิยมแต้มบุปผากันแล้ว นี่ล้วนเป็นเหตุผลที่จิ่งสาวปั้นแต่งขึ้นมาเองทั้งสิ้น ท่านอ๋อง หมู่ห่านจาง ที่เดิมนั่งอยู่ได้แต่ลุกขึ้นยืน เช่นนี้จะได้อย่างไร จิ่งเสาหาได้เอ่ยตอบ เพียงกัดมงกุฎลงบนผมให้เขาอย่างจริงจัง พร้อมถือโอกาสลูบภูทองสองเส้นที่ลู่ลงให้แนบไปกับเส้นผมสีดำนุ่มนั้นด้วย คนรูปงามเหนือธรรมดาสองคนยืนอยู่ด้วยกัน หนึ่งสง่างาม หนึ่งเย็นชา ไม่ว่ามองอย่างไรก็เหมาะสมกัน เหมียวซีที่คล้องเข็มกัดหยกให้จิงเสาอดชื่นชมคาหนึ่งไม่ได้ ท่านอ๋องกับพระชายายืนคู่กันแล้วช่างเป็นทองเนื้อแท้กับหยกเนื้อดีจริงๆ ไม่มีอะไรเหมาะสมไปมากกว่านี้อีกแล้ว จากสถานการณ์ในเช้าวันนี้นางก็มองออกแล้ว ท่านอ๋องไม่เพียงไม่รังเกียจพระชายายังชอบมากเสียอีก เหมียวซีที่หัวไวมาแต่ไหนแต่ไรย่อมไม่ปล่อยโอกาสทำให้ท่านอ๋องเบิกบานใจ งั้นหรือ จิ่งเสาได้ยินก็โอบเอวหมู่หันจาง ดึงไปหน้ากระจกแต่งตัว คนข้างกายมีรูปร่างสูงโปร่ง แต่ว่าเทียบกับตนแล้วยังเตี้ยไปครึ่งศีรษะ นี่ทำให้จิ่งเสาพอใจอย่างยิ่ง เหมาะสมกันจริงๆด้วย หมู่หานจางเหม่อมองเงาสะท้อนในกระจก พบว่าแผลที่ริมฝีปากล่างดีขึ้น 7-8 ส่วนแล้วจริงๆ สะเก็ดเลือดลอกไปหมดแล้วเหลือแต่รอยสีชมพูบางๆ หากไม่สังเกตดีๆก็มองไม่ออก จนเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะของพวกสาวใช้ ถึงได้มีปฏิกิริยาตอบสนอง รีบดึงมือที่แนบกับเอวตัวเองออก รีบไปเถอะจะสายแล้ว กล่าวจบก็มุ่งหน้าออกไปโดยไม่รอเขา ท่านอ๋องโปรดอภัย พระชายาเพียงแต่เขินอายเท่านั้น หลันถิงตระหนักได้ว่าคุณชายของตนเสียมารยาท จึงรีบอธิบายเสียงเบากับจิ่งเสา เฮ้อคิดว่าข้าดูไม่ออกหรือ จิ่งเสาเดินตามออกไปโดยไม่แสดงสีหน้าใดๆมองเห็นใบหูที่แดงน้อยๆของจวินชิงแล้วในใจก็เบิกบานนัก พี่จือซีท่านอ๋องโกรธแล้วหรือ หลันเสวียนถูกเสียงเห่อเย็นชานั้นทำเอาคอหด รีบเอ่ยถามจือซีที่อยู่อีกด้าน จือซีหยิบผ้าเช็ดหน้ามาปิดปากกล่าว ท่านอ๋องก็เป็นเช่นนี้ มีความน่าเกรงขามที่ติดตัวมาจากการทำศึกมานาน ต่อไปเจ้าก็จะรู้เอง พาหนะที่นั่งเข้าวัง คือเกี้ยว8คนหามที่มีม่านสีแดงปิดคลุมทั้งสองนั่งอยู่ในเกี้ยวด้วยกัน หมู่หานจางขยับตัวไปอย่างไม่สบายตัวอยู่บ้าง ความเจ็บปวดตรงช่วงเอวยากทนจริงๆปวดเอวมากหรือ เจ้ามาพิงข้าข้าจะช่วยนวดให้ จิ่งเสาย่อมสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวนี้ จึงยื่นมือไปโอบเขาเข้ามาในอก ไม่รอให้ผู้อื่นตกลง มือใหญ่ก็วางลงบนเอวเริ่มนวดคลึงแล้ว เมื่อสัมผัสได้ว่าคนในอ้อมแขนตัวแข็งไปเล็กน้อย จากนั้นก็ค่อยๆผ่อนคลายลง ริมฝีปากจึงกระดกขึ้นอย่างอดไม่ได้ รออีกเดี๋ยวถ้าฮองเฮาพูดอะไร เจ้าแค่ฟังไปก็พอ ไม่ว่ามอบอะไรให้เจ้าล้วนรับไว้ให้หมด เขาจำได้ว่าปีนั้นฮองเฮาประทานสิ่งของล้ำค่าให้มากมาย นี่ก็ทำให้เขาเข้าใจผิดว่า หมู่หานจางเป็นคนที่ถูกใจฮองเฮามาก จึงยิ่งไม่ใยดีเขา ยามนี้มาคิดดูแล้ว ตนเองในตอนนั้นช่างไม่รู้ความโดยแท้ สิ่งที่ฮองเฮาประทานมีเหตุผลให้ปฏิเสธด้วยหรือ และไม่ว่าคนผู้นี้เป็นใคร ขอเพียงเป็นบุรุษก็ล้วนถูกใจฮองเฮาทั้งนั้น หมู่หานจางเงยหน้ามองเขา พยักหน้ากล่าว ข้าน้อยเข้าใจแล้ว เรื่องในราชวงศ์เขาเองก็เคยฟังมา จิ่งเสาเป็นโอรสของฮองเฮาองค์ก่อน ไม่ถูกกับฮองเฮาองค์ปัจจุบัน เป็นเรื่องที่ไม่อาจธรรมดาไปมากกว่านี้แล้ว แต่ว่าคนผู้นี้เอ่ยคำพูดผู้นี้เพื่อปลอบโยนเขา คิดได้เช่นนี้ในใจก็หวานปะแล่มขึ้นมาเล็กน้อย นอกจากคืนย่ำแย่คืนก่อน ท่าทางของคนผู้นี้หลังจากตื่นขึ้นมาล้วนเป็นความอ่อนโยนอย่างแท้จริง อยู่กันตามลำพังก็อย่าเรียกว่าข้าน้อยเลย ฟังแล้วแปลกหน้าเกินไป จิ่งเสานวดไปพลางคิดไปด้วยว่าเอวหนันเช่นนี้ให้สัมผัสที่มือดียิ่ง ไม่เหมือนเอวที่บีบนิดเดียวก็จะหักของสตรีพวกนั้น แต่เหมือนกับเอวของเสือดาวก็ไม่ปาน เส้นสายราบเรียบ เต็มไปด้วยพละกำลัง แรงบีบนวดที่เอวกำลังดี แม้รู้ว่าไม่เหมาะสม แต่ก็ไม่อาจตัดใจแยกจากหมู่หานจาง ได้แต่เอ่ยกับเขาอย่างแสร้งไม่รับรู้ มารยาทไม่อาจเพิกเฉย อีกทั้งยามท่านอ๋องเอ่ยคำพูดในส่วนที่ตัวต้องระวังหน่อย ยังคงเรียกเสด็จแม่ถึงจะดี ถ้าให้คนมีใจอกุศลได้ยินเข้าจะถูกกล่าวหาเอาได้ จวินชิง นี่เจ้ากำลังห่วงข้าอยู่หรือ จิ่งเสาได้ยินคำพูดนี้ก็อดยกมุมปากขึ้นไม่ได้ ก้มหน้าลงถามเขา หมู่หานจางถลึงตาใส่เขาวูบหนึ่ง ข้าน้อยก็แค่กำลังกล่าวทัดทานเท่านั้น เมื่อก่อนได้ยินแต่คนพูดว่า เฉิงอ๋องอารมณ์รุนแรงโมโหง่าย ทว่าไม่เคยคิดว่าคนผู้นี้จะมีนิสัยขี้เย้าไม่จริงจังเช่นนี้ด้วย ฮ่าฮ่า จิ่งเสาเห็นท่าทางเช่นนี้ของเขาก็รู้สึกเพียงน่ารักจึงหัวเราะขึ้นมาอย่างอดไม่อยู่ ขันทีน้อยที่ติดตามอยู่นอกเกี้ยวได้ยินเสียงหัวเราะก็หยิกตนเองอย่างอดไม่ได้ สวรรค์ คนทั่วทั้งเมืองหลวงล้วนรู้ว่าเฉิงอ๋องแต่งชายาแล้วจะไม่สามารถสืบทอดบัลลังก์ได้ ท่านอ๋องกลับยังสามารถหัวเราะเบิกบานเช่นนี้ได้ คงไม่ใช่ถูกฮองเฮาทำเอาโกรธจนบ้าไปแล้วหรอกกระมัง หมู่หานจางเห็นเขายังหัวเราะไม่หยุด ก็หันหน้าออกไปไม่สนใจเขา ใครจะคาดว่าการหันหน้าครั้งนี้จะชนเข้ากับแผ่นอกแข็งแกร่งอบอุ่นของจิงเสาเข้าพอดี ใบหน้าแดงขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่ เช่นนี้ก็เหมือนตนเองกระโดดเข้าใส่อกอย่างไรอย่างนั้น จึงรีบดิ้นหนีทันที เอาละเอาละข้าไม่หัวเราะแล้ว จิงเสารีบกดตัวเขาไม่ให้ขยับ เอ่ยเสียงเบา อย่าขยับมั่วซั่ว ไม่เช่นนั้น พวกคนแบกเกี้ยวจะสังเกตเอาได้ ท่าน หมู่หานจางไม่กล้าขยับนางคาด ได้แต่ถลึงตาใส่เขาอย่างกุนโกรธ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ